สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จอนนี่แอนโฟเน่สบถแรงสาปแช่งถึงไอ้แมนเหตุที่หนองบัวลำภู จากกรณีไอ้แมนสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบอดีตตำรวจคลังสถานีตำรวจภูธรนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูได้ก่อเหตุกราดยิงในห้องเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามสิบแปดรายและบาดเจ็บอีกหลายรายในเวลาต่อมาทางด้านหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์สุดสะเทือนใจในครั้งนี้ว่าลูกของผู้ก่อเหตุเคยมาเรียนที่โรงเรียนแต่ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วและปกติตัวผู้ก่อเหตุก็ดูเป็นคนพูดจาดีและรักลูกมากไม่คาดคิดเลยว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ล่าสุดทางด้านจอนนี่แอนโฟเน่ทนไม่ไหวสบถแรงถึงไอ้แมนกราดยิงศูนย์เด็กเล็กโดยจอนนี่แอนโฟเน่ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่าวันนี้เศร้ามากในฐานะคนมีลูกมันไม่ใช่คนมึงเหี้ยมากไปลงนรกอย่าได้ผุดได้เกิดอีกนะมึงแฮชแท็กเกลียดไอ้ชั่วนี้จริงๆแฮชแท็กยิงได้แม้เด็กๆนอนหลับและไม่เกี่ยวเลยแฮชแท็กไอสัตว์นรกแฮชแท็กหยาบที่สุดที่เคยโพสต์ขอโทษใครก็ตามที่มาอ่านด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ